โอมาตามอนาคตของลามะดาบิด เดเคอากันหน่อยครับมีรายงานว่าเขามีแนวโน้มมากขึ้นเรื่อยๆครับที่จะไปลุยเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์สหรัฐอเมริกาในฤดูกาล 2024 ก็คือฤดูกาลหน้านะครับ มาตามกันหน่อย อันนี้เป็นรายงานข่าวจาก 90 มิลนะครับบอกว่าลามะดาบิด เดเคอาเนี่ยมีแนวโน้มมากขึ้นเรื่อยๆว่าจะข้ามทวีปไปเล่นในศึกเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์สหรัฐอเมริกาในฤดูกาลหน้าหลังจากแสดงจุดยืนชัดเจนไม่ไปเล่นที่ซาอุดิอาระเบียครับ เดเคอาผู้รักษาประตูชาวสเปนคนนี้ที่ไร้สังกัดนับตั้งแต่หมดสัญญากับแมนยูตอนสิ้นเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ยมีแนวโน้มไปเล่นที่สหรัฐอเมริกาในฤดูกาลหน้านะครับเดเคอาได้ปฏิเสธข้อเสนอมาหลายแล้วเหมือนกันนะครับล่าสุดข้อเสนอก้อนโตจากลีกซาอุดิอาระเบียที่เชื่อว่าเป็นของอัลนาเซอร์สโมสรที่มีโรนัลโดเป็นกัปตันทีมเหตุผลหลักมาจากเรื่องครอบครัวที่ไม่ต้องการย้ายไปอยู่ที่ซาอุนะครับ ดังนั้นแนวโน้มตอนนี้จึงเอ็นเอียงไปที่เมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์สหรัฐอเมริกาหลังจากมีข่าวว่าได้รับความสนใจจากอินเตอร์ไมอามี่สโมสรที่มีเดวิดเบ็คแฮมดำรงตำแหน่งประธานสโมสรและเป็นเจ้าของร่วมของสโมสรอีกด้วยนะครับ ยังไงก็ตามเป้าหมายที่แท้จริงของเดเคอายังคงต้องการอยู่ที่ยุโรปต่อไปเพื่อรักษาสถานะการเล่นในระดับสูงสุดต่อไปแต่ดูเหมือนโอกาสที่ได้รับตอนนี้มาลดน้อยลงไปเรื่อยๆดังนั้นครับการเริ่มต้นกับอินเตอร์ไมอามี่ตั้งแต่เปิดฉากฤดูกาลใหม่ 2024 จึงเป็นทางเลือกที่น่าสนใจไม่น้อยเลยเหมือนกัน สำหรับอินเตอร์ไมอามี่ต้องการเสริมทัพให้แข็งแกร่งขึ้นอีกนะครับหลังจากคว้าดาวดังมาหลายคนแล้วไม่ว่าจะเป็นลีโอเนลเมสซี่ เซร์คิโอ บุสเกสแล้วก็จอร์ดี้โอบานะครับ เดี๋ยวเดเคอาไปอีกคนจะเป็นอะไรที่เหมาะเจาะมากๆเลยสำหรับอินเตอร์ไมอามี่นะโอ้นั่นแหละครับไปจอยกันที่สหรัฐอเมริกาก็มีสิทธิ์เป็นไปได้ไม่น้อยเหมือนกัน โอ้น่าสนใจนะครับชุกแล้วก็มีความคิดเห็นยังไงกับข่าวนี้ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้จัดแม่วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยครับผม